กรมการค้าภายในร่วมกับ 4 ปั๊มน้ำมันดัง PT OR บางจาก ซัสโก้ รับซื้อมะม่วงแฟนซีจากเกษตรกรภาคเหนือ แจกฟรีแก่ผู้เติมน้ำมันในกทม.และปริมณฑล ตั้งแต่วันที่ 6-8 มิถุนายน 2568 หวังช่วยระบบระบายผลผลิตและดันราคามะม่วงให้สูงขึ้น
หนึ่งสวัสดีครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าภายในนะครับร่วมกับทางผู้บริหารนะครับของปั๊มน้ำมันซัสโก้นะครับแล้วก็ตัวแทนจากเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนนะครับเราได้มาร่วมมือกันนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันซัสโก้นะครับเพื่อที่จะนะครับดำเนินนะครับตามข้อห่วงใยของพณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพิชัยนริตพันธ์นะครับในการที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับดึงนะครับเอาตัวผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลผลิตมะม่วงแฟนซีนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับต้องถือว่ามีผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ในเรื่องของการส่งออกซึ่งปกติเนี่ยมะม่วงแฟนซีเนี่ยจะเน้นไปด้านการส่งออกนะครับ ก็ไม่สะดวกเหมือนทุกๆปีทำให้ราคาเนี่ยลดลงนะครับดังนั้นนะครับกรมการค้าภายในร่วมกับพันธมิตรนะครับปั๊มน้ำมันต่างๆในการที่เข้ามาช่วยดูดซับนะครับเอามานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการทำโปรโมชั่นแจกให้แก่ พี่น้องประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทั้ง9จังหวัดนะครับในการที่จะเมื่อเติมน้ำมันครบ300 บาทนะครับก็รับไปเลยนะครับมะม่วงแฟนซีนะครับซึ่งปกติเนี่ยราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า60 บาทนะครับ สามารถรับไปเลยฟรีๆ1กิโลนะครับผมซึ่งมะม่วงแฟนซีที่นำมาร่วมในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมด4สายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์จินหงนะครับงาช้างแดงนะครับ แดงจักรพรรดิแล้วก็ R2E2 นะครับซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยนะครับเพราะว่าปลูกแล้วก็ดูแลโดยเกษตรกรของคนไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าจะแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเวลาตั้งใจจริงทำอะไรก็อร่อยนะครับจึงอยากเชิญชวนครับพี่น้องประชาชนนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมาร่วมกันเติมน้ำมันนะครับ ในปั๊มต่างๆที่เข้าร่วมนะครับกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะปั๊มซัสโก้ด้วยนะครับซึ่งไม่ต่ำกว่า50 สาขานะครับรอบกรุงเทพและปริมณฑลนะครับได้มาเติมน้ำมันแล้วก็ช่วยสนับสนุนทดลองนะครับเป็นโอกาสที่ดีให้แก่พี่น้องชาวกรุงเทพปริมณฑลได้ทดลองของดีในราคาประหยัดนะครับแล้วก็เรียกว่าฟรีเลยด้วยล่ะนะครับมาเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับและได้มาทดลองว่าฝีมือของคนไทยในการปลูกและดูแลนะครับผลไม้ จะอร่อยแค่ไหนครับขอบคุณครับ
นะครับก็ขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ให้ซัสโก้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมในการแจกผลไม้และช่วยเหลือเกษตรกรในครั้งนี้นะครับ นี่ก็เป็นความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้เคยร่วมมือกันแล้วนะครับ และทางซัสโก้ก็ยินดีจะร่วมมือในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ในนามของตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงจากจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี โดยเฉพาะพันธมิตรปั๊มวันนี้อยู่ที่เราที่อยู่ที่ซัสโก้นะฮะและก็กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่ได้เข้าไปรับซื้อ มะม่วงของพี่น้องเกษตรกรจากจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนจากปกตินะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 6 บาทถึง 5 บาทนะครับ แต่กระทรวงพาณิชย์ภายใต้กรมการค้าภายในเข้าไปซื้อในราคาที่ 8 บาททำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะยืนอยู่ได้ในวันนี้นะครับ แล้วก็มีกำลังใจที่จะผลิตมะม่วงคุณภาพดีในปีต่อๆไป ที่สำคัญวันนี้เราอยากจะให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้รู้ว่ามะม่วงส่งออกสี่สายพันธุ์นี้ครับอร่อยมากน้อยแค่ไหน ก็เลยต้องขอบคุณว่าที่ว่าวันนี้ท่านมาเติมน้ำมันที่ปั๊มซัสโก้ 300 บาท รับมะม่วง 1 กิโลกรัมผมบอกว่า 1 กิโลกรัมนี่แค่ลูกเดียวนะครับ ถ้าท่านได้ 2 ลูกถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่ามะม่วงของเราสายพันธุ์มันลูกใหญ่ลูกโตนะครับ แล้วก็อร่อยจริงๆครับ อยากให้ทุกคนได้รับประทานครับ ขอบคุณครับ